ทำไมลูกชายคนเดียวถึงมองพ่อแม่เหมือนคนแปลกหน้าในบ้านของตัวเอง และเพราะเหตุใดตำรวจจึงต้องรีบเข้ามาในค่ำคืนที่ทุกอย่างดูปกติ บ้านทั้งหลังเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมพัดลอดเข้ามาทางหน้าต่าง แม่ยืนอยู่กลางห้องนั่งเล่น หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นไม้เก่าจากพื้นบ้านทำให้บรรยากาศอึดอัดอย่างประหลาด พ่อเดินเข้ามาช้าๆพร้อมกับแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวล ทั้งสองมองไปรอบห้อง แต่ความเงียบนั้นกลับทำให้ทุกอย่างยิ่งน่ากลัวขึ้น แสงไฟสีเหลืองจากโคมบนเพดานสั่นเล็กน้อย เหมือนจะดับลงทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน แม่ได้ยินเสียงฝีเท้าเบามากจากทางเดินด้านหลัง เสียงที่ทำให้สัญชาตญาณของเธอตื่นเต็มที่ พ่อขยับเข้าไปยืนข้างเธอ ทั้งสองพยายามมองหาต้นเสียงอย่างระมัดระวัง อากาศในบ้านเย็นผิดปกติ จนแม่รู้สึกขนลุกไปทั้งแขน ประตูห้องด้านในค่อยๆขยับ เสียงเอียดเบาๆทำให้ทั้งคู่หยุดหายใจชั่วขณะ แม่มองไปที่เงาที่ปรากฏบนพื้น เงานั้นสั่นไหวเหมือนคนที่ไม่อยู่นิ่ง พ่อพยายามเรียกชื่อเบาๆ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ความกดดันเพิ่มขึ้นทุกวินาที ลมหายใจของแม่เริ่มหนักและรวดเร็ว เธอรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ เหมือนบ้านทั้งหลังมีสายตาที่มองมาจากทุกมุม เงาเลื่อนใกล้เข้ามาอีกนิด แม่ถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หัวใจของเธอเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ แล้วทันใดนั้น เสียงรถของตำรวจดังขึ้นจากนอกบ้าน ไฟสีฟ้ากระพริบสะท้อนเข้ามาทางหน้าต่าง แม่และพ่อหันไปพร้อมกัน ความรู้สึกทั้งโล่งใจและสับสนปะปนกันในอกของพวกเขา ประตูหน้าบ้านถูกเคาะอย่างมั่นคง เสียงเรียกจากเจ้าหน้าที่ดังชัดเจน พ่อเดินไปที่ประตูด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย แม่ยืนอยู่ด้านหลังเขม้นมองไปที่เงาที่หายไปจากพื้นเมื่อสักครู่ แต่บรรยากาศรอบตัวกลับยังคงตึงเครียดเหมือนเดิม ความรู้สึกบางอย่างยังไม่จางหายไป เหมือนสิ่งที่พวกเขากลัวกำลังรออยู่แค่หลังประตูด้านในของบ้าน และเสียงเคลื่อนไหวเบาๆก็กลับมาอีกครั้งจากมุมมืด เสียงเคลื่อนไหวเบาๆกลับมาจากมุมมืดอีกครั้ง แม่กลืนน้ำลายลงคออย่างลำบาก กลิ่นฝุ่นเก่าที่ลอยมาจากทางเดินเริ่มชัดขึ้น อากาศในบ้านนิ่งสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง พ่อยืนชะงักมองลึกเข้าไปในความมืด ทั้งสองรับรู้ได้ว่าบางสิ่งกำลังซ่อนตัวอยู่ภายในบ้าน และไม่ได้ยอมเปิดเผยตัวง่ายๆ เสียงฝีเท้าของตำรวจดังมาจากหน้าประตู พวกเขาเรียกอีกครั้งด้วยน้ำเสียงมั่นคงและสุภาพ พ่อค่อยๆหมุนลูกบิดประตูและเปิดอย่างระมัดระวัง แสงจากไฟฉายของตำรวจส่องเข้ามาในบ้านทันที ราวกับเปิดม่านของความลึกลับที่กดทับอยู่นาน แม่ยกมือขึ้นบังแสงก่อนจะก้าวออกมายืนใกล้พ่อ เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายก้าวเข้ามา สีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจและความสงสัยปะปนกัน หนึ่งในตำรวจเดินตรวจรอบบ้านอย่างช้าๆ แสงไฟฉายสะท้อนผนังและเฟอร์นิเจอร์อย่างสงบนิ่ง แต่ความรู้สึกอึดอัดยังคงอยู่ ไม่ลดลงแม้แต่น้อย แม่บอกตำรวจว่าเธอได้ยินเสียงจากด้านในหลายครั้ง และเธอไม่แน่ใจว่าคืออะไร เจ้าหน้าที่พยักหน้าพร้อมสื่อให้เธอใจเย็น พ่อเดินไปเปิดไฟห้องโถงด้านหลัง แสงสีขาวนวลสว่างขึ้นมาอย่างช้าๆ เผยให้เห็นทางเดินยาวที่ทอดลึกเข้าไปในตัวบ้าน ตำรวจอีกนายเดินเข้าไปในทางเดินนั้น เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังเป็นจังหวะ แผ่นพื้นบางจุดส่งเสียงเอียดอาดเหมือนบ่นให้ แม่ยืนมองด้วยหัวใจที่ยังเต้นแรงไม่หยุด เธอไม่รู้ว่าความรู้สึกที่กดอยู่ในอกคือความกลัว หรือความกังวลกันแน่ แต่เธอรู้เพียงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นภายในบ้านคืนนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ ตำรวจส่องไฟไปทั่ว และภาพเงาที่เคยอยู่บนพื้นก่อนหน้านี้ไม่ปรากฏขึ้นอีก แต่แม่รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างยังอยู่ในบ้าน เหมือนเฝ้ามองจากที่ซ่อนในความมืด เจ้าหน้าที่หันกลับมาหาพ่อกับแม่ และบอกให้พวกเขาตามไปดูภายในห้องสุดทางเดิน แม่รู้สึกลังเลแต่ก็ยอมเดินตามไปอย่างเงียบๆ อากาศในห้องนั้นเย็นผิดปกติ จนพ่อรู้สึกเหมือนมีลมบางอย่างพัดผ่าน ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท ตำรวจเปิดไฟฉายส่องไปตามมุมห้อง มีเพียงตู้เก็บของเก่าโต๊ะไม้ และผ้าม่านที่ขยับเบาๆตามแรงลมที่ไม่มีที่มา แม่ยกมือแตะอกตัวเอง เธอรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่ไม่อาจอธิบายได้ เหมือนความเงียบในห้องกำลังเล่าเรื่องบางอย่างที่ไม่เคยถูกพูดออกมา พ่อเดินไปตรวจหน้าต่าง เขาเลื่อนมือไปตามขอบไม้และบานกระจก แต่ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะหรือการเปิดปิดเอง ตำรวจเดินไปใกล้ตู้ไม้ และเมื่อเขาเอื้อมมือไปเปิด บานตู้ส่งเสียงเบามาก แม่เผลอสูดหายใจแรงทันที ภายในตู้นั้นมีเพียงกล่องเอกสารเก่าๆ และความว่างเปล่าที่ดูไม่น่าไว้ใจ แต่ไม่มีสิ่งผิดปกติให้เห็นด้วยสายตา อย่างไรก็ตามความรู้สึกไม่สบายใจยังไม่ลดลง แม่มองไปรอบห้องอีกครั้ง เธอรู้สึกเหมือนห้องนี้เก็บความทรงจำบางอย่างไว้ ความทรงจำที่บ้านหลังนี้ไม่ยอมบอกใครง่ายๆ ตำรวจหันกลับมาจ้องมองพ่อกับแม่อย่างใกล้ชิด เขาถามว่าภายในบ้านมีใครอีกหรือไม่ พ่อส่ายหน้าพร้อมบอกว่าบ้านนี้มีเพียงพวกเขาสองคนอยู่ในค่ำคืนนี้ แม่เริ่มรู้สึกสับสน เพราะเธอมั่นใจว่าเสียงเคลื่อนไหวที่ได้ยินก่อนหน้านี้ไม่ใช่จินตนาการ และที่สำคัญมันไม่ใช่เสียงจากธรรมชาติ ตำรวจเดินกลับออกไปที่โถงอีกครั้ง และพ่อแม่เดินตามออกมาอย่างเงียบๆ ไฟฉายของเจ้าหน้าที่กวาดไปตามผนังและพื้นบ้านอย่างต่อเนื่อง เท้าของแม่ก้าวผ่านบริเวณที่เธอเห็นเงาตะกี้ และเธอรู้สึกได้ถึงความเย็นวาบขึ้นมาทันที มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่ลม แต่เหมือนจุดนั้นเต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่กดทับอยู่ ตำรวจหยุดเดินทันทีเมื่อได้ยินเสียงบางอย่างจากชั้นบน เป็นเสียงเหมือนของตกลงบนพื้นเบาๆ ทุกคนหยุดนิ่ง แม่ยกมือปิดปากตัวเอง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ พ่อมองขึ้นไปบนบันไดด้วยสีหน้าตึงเครียด ตำรวจสองนายสื่อสายตากัน ก่อนตัดสินใจเดินขึ้นบันไดทีละขั้นอย่างระมัดระวัง เสียงไม้บนบันไดดังตามแรงกดของแต่ละก้าว แม่รู้สึกตัวเบาเหมือนขาจะลอย เธอจับแขนพ่อแน่นขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสองหยุดที่ปลาบันได และมองตามตำรวจที่เดินเข้าไปในพื้นที่ชั้นบนที่มืดสนิท ความเงียบประหลาดเข้าปกคลุมอีกครั้ง แต่คราวนี้มันหนักกว่าเดิม เหมือนบ้านกำลังกลั้นลมหายใจ ในขณะที่ทุกคนเฝ้ารอว่าจะเจออะไรบ้างในมุมมืดนั้น และแล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากบนชั้นสอง เสียงที่ทำให้แม่ยืนตัวแข็ง เสียงที่ฟังดูเหมือนการขยับตัวของคนที่พยายามเดินให้เบาที่สุด แต่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงเสียงฝีเท้าบนพื้นไม้เก่าได้ ตำรวจส่องไฟไปยังห้องที่ปิดไว้สนิท แสงไฟฉายสะท้อนบนลูกบิด เหมือนมันเพิ่งถูกจับเมื่อไม่นานมานี้ แม่มองภาพนั้นด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง และความรู้สึกหนึ่งผุดขึ้นมาในใจเธอทันที บางอย่างอยู่ในห้องนั้น บางอย่างที่เธอไม่กล้าคิดว่าคืออะไร ตำรวจยื่นมือไปจับลูกบิดช้าๆ แม่กับพ่อมองทุกการเคลื่อนไหวอย่างจดจ่อ ลมหายใจแทบหยุดลง และในวินาทีนั้นเอง ประตูห้องชั้นบนค่อยๆขยับจากด้านใน เหมือนมีใครกำลังผลักประตูออกมาทีละนิด ช้า มั่นคง และเต็มไปด้วยความตั้งใจ ประตูห้องชั้นบนค่อยๆขยับจากด้านใน เสียงบานพับเสียดสีกันเบาๆลอยออกมาในทางเดินที่มืดสนิท ตำรวจทั้งสองชะงักและยกไฟฉายขึ้นพร้อมกัน แสงจากไฟฉายสะท้อนบนลูกบิดประตูที่กำลังหมุนช้าๆ แม่ยืนอยู่ด้านล่างมองภาพนั้นด้วยสายตาที่สั่นไหว หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนกระแทกกับซี่โครงทุกจังหวะ พ่อจับมือเธอแน่นขึ้นเหมือนต้องการให้กำลังใจทั้งตนเองและภรรยา บันไดยังคงเงียบ เงียบจนได้ยินแม้แต่เสียงกลืนน้ำลายของตัวเอง ประตูเปิดกว้างขึ้นอีกเล็กน้อย แสงไฟฉายส่องลึกเข้าไปในความมืดภายในห้อง แต่เหมือนความมืดนั้นหนาและหนักจนแสงไม่สามารถทะลุผ่านได้ง่ายๆ ตำรวจตัดสินใจขยับเข้าใกล้ พวกเขายื่นมือผลักบานประตูออกจนเปิดกว้างพอที่จะเห็นด้านใน แม่ยืนตัวแข็งอีกครั้ง ในห้องนั้น ไม่มีใครอยู่ มีเพียงอากาศเย็นที่ไหลออกมาเหมือนลมหายใจของห้อง ม่านโปร่งขยับเล็กน้อยราวกับมีคนเพิ่งเดินผ่าน บนพื้นมีรอยฝุ่นที่ถูเป็นเส้นยาว เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไปบนพื้นก่อนที่พวกเขาจะเปิดประตูเข้ามา ตำรวจเดินเข้าไปช้าๆ พ่อและแม่ค่อยๆเดินขึ้นบันไดตามไป ทุกก้าวที่ย่ำลงบนพื้นไม้ทำให้เสียงดังเอียดอาดเพิ่มบรรยากาศตึงเครียดแม่มองรอบห้องอย่างละเอียดแสงไฟเพดานส่องลงมาอย่างอ่อนแรงเหมือนหลอดไฟเหน็ดเหนื่อยจากการส่องแสงมานานภายในห้องมีเพียงโต๊ะเล็กๆชั้นวางของและกระจกเงาบานเก่าที่ตั้งอยู่มุมหนึ่งแต่ความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างหลบซ่อนอยู่หลังเงานั้นไม่หายไปพ่อเดินเข้าไปใกล้กระจกกระจกสะท้อนภาพของเขาและแม่แต่ลักษณะภาพกลับดูพร่าเล็กน้อยราวกับมีชั้นหมอกบางๆปกคลุมอยู่แม่มองไปที่มุมหนึ่งของห้องเธอเห็นกล่องกระดาษใบใหญ่วางอยู่ชิดกำแพงเหมือนไม่เคยอยู่ตรงนี้มาก่อนเธอหันไปบอกตำรวจพวกเขาพยักหน้าและเดินเข้าไปตรวจใกล้ๆเสียงกระดาษขยับเบาๆดังขึ้นแม่ยืนนิ่งลมหายใจของเธอชะงักในทันทีแต่เมื่อตำรวจเปิดกล่องออกข้างในกลับมีเพียงผ้าห่มเก่า และของใช้ที่ไม่ได้แตะต้องมานานไม่มีสิ่งผิดปกติแต่ความรู้สึกบางอย่างยังคงชัดเจนความรู้สึกที่ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพังในห้องนี้ตำรวจอีกนายเดินไปดูที่หน้าต่างเขาดันหน้าต่างเบาๆแต่หน้าต่างไม่ได้ถูกเปิดหรือขยับมาก่อนขอบหน้าต่างสะอาดไม่มีรอยฝุ่นหลุดออกมาแม่เริ่มรู้สึกงงงวยทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกำลังนำพาไปสู่บางอย่างบางอย่างที่ซ่อนอยู่ตรงกลางของความเงียบทั้งหมดนี้ตำรวจคนหนึ่งแนะนำให้ตรวจทั่วชั้นบนอีกรอบพ่อกับแม่เดินตามอย่างระวังทางเดินชั้นบนยาวและแคบแสงไฟจากหลอดเดียวทำให้เห็นเพียงประมาณครึ่งหนึ่งของทางเดินส่วนที่เหลือจมอยู่ในเงามืดลึกจนเหมือนอีกโลกหนึ่งแม่รู้สึกถึงลมอ่อนๆพัดผ่านคอเธอทั้งที่ไม่มีหน้าต่างเปิดเลยสักบานเธอหันกลับไปอย่างเร็วแต่ไม่เห็นอะไรมีเพียงความว่างเปล่าและผนังที่นิ่งสนิทเสียงบางอย่างดังขึ้นจากปลายทางเดินเป็นเสียงเหมือนของเบาๆที่ถูกลากครูดกับพื้นไม้เสียงนั้นหยุดแล้วดังขึ้นอีกครั้งตำรวจรีบส่องไฟไปทางต้นเสียงแต่ไม่มีอะไรปรากฏเพียงเงาที่ยาวกว่าปกติทอดอยู่บนพื้นเหมือนเงาของคนยืนอยู่ตรงมุมแต่เมื่อไฟฉายสาดไปบนเงาไม่มีร่างของใครอยู่ตรงนั้นเลยแม่ยืนนิ่งกลิ่นลมหายใจของตัวเองยังอบอวลในจมูกเธอสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่ไม่สามารถตีความได้ความรู้สึกที่ว่ามีใครกำลังมองอยู่พ่อเข้าไปใกล้มุมนั้นแต่เมื่อเขาไปถึงเงาก็หายไปทันทีเหมือนถูกลบออกในมุมมีเพียงโต๊ะเล็กๆที่วางกรอบรูปเก่าๆเอาไว้กรอบรูปนั้นทำให้แม่ขยับตัวถอยออกมาโดยไม่รู้ตัวเพราะมันถูกวางหงายลงเหมือนมีคนเพิ่งจับและวางลงอย่างตั้งใจตำรวจหยิบขึ้นมาดูด้านในเป็นรูปครอบครัวของพ่อแม่เมื่อหลายปีก่อนรูปที่พวกเขาจำได้ดีว่าเก็บไว้ในชั้นล่างไม่ใช่บนชั้นสองแม่กัดริมฝีปากเบาๆมือของเธอสั่นโดยไม่รู้ตัวพ่อมองไปที่ตำรวจดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ ทุกสิ่งกำลังชี้ไปในทิศทางเดียวกัน บ้านนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ตำรวจวางรูปลงอย่างระมัดระวัง แต่ทันทีที่เขาวางรูปลงบนโต๊ะ เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากด้านหลังพวกเขา ทุกคนหันขวับกลับไปแทบจะพร้อมกัน แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เพียงทางเดินที่ว่างเปล่า ยาว และเงียบ เงียบจนแม่รู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่าที่ไม่มีจุดสิ้นสุด พ่อเดินไปเปิดไฟทั้งชั้นบน เมื่อแสงสว่างเปิดขึ้นทุกดวง ความมืดที่เคยหลบซ่อนกลับหายไปทันที เหมือนถูกบังคับให้ถอยหนี ความรู้สึกหนักอึ้งที่ปกคลุมห้องเมื่อครู่เริ่มจางลงเล็กน้อย แต่ไม่หายไปทั้งหมด ตำรวจเดินตรวจดูมุมสุดท้ายของชั้นบน แล้วพวกเขาหยุดกระทันหัน แม่กับพ่อมองตาม ตรงปลายทางเดิน มีกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่บนพื้น มันไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน กระดาษนั้นถูกวางอย่างเป็นระเบียบ เหมือนมีใครตั้งใจจะให้พวกเขาเห็นมัน ตำรวจค่อยๆเดินไปเก็บขึ้นมา แม่ยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงอย่างไม่เป็นจังหวะ เพราะเธอรู้ว่า ไม่ว่ากระดาษนั้นจะเขียนอะไร มันคือข้อความจากบางสิ่งที่อยู่ในบ้านนี้แน่นอน ตำรวจเปิดกระดาษแผ่นนั้นออกช้าๆ สายตาของพวกเขาเพ่งไปที่ข้อความที่เขียนด้วยลายมือสั่นเล็กน้อย พ่อกับแม่ยืนรอฟัง ลมหายใจแทบหยุด ตำรวจเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ ภายในห้องทั้งชั้นบนเงียบสนิท จนกระทั่งเขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นลึก ตำรวจเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ ภายในชั้นบนทั้งชั้นเงียบจนเหมือนอากาศหยุดไหลเวียน แม่ยืนนิ่ง มือของเธอเย็นเฉียบ พ่อกลั้นลมหายใจ เหมือนกลัวว่าเสียงหายใจของตัวเองจะทำให้ห้องนี้เปลี่ยนบรรยากาศไปอีกครั้ง ตำรวจมองพวกเขาทั้งคู่ด้วยสายตาที่จริงจัง ก่อนจะอ่านข้อความบนกระดาษด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่กลับทำให้ลมห้องหนักขึ้นทันที ที่นี่มีบางอย่างไม่ต้องการให้พวกคุณอยู่ตามลำพังในตอนกลางคืน แม่ตัวแข็งทื่อ พ่อรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเย็นลงทันที ตำรวจมองกระดาษอีกครั้ง เหมือนพยายามหาความหมายที่ซ่อนอยู่ ตัวอักษรบนกระดาษเขียนด้วยลายมือสั่นเล็กน้อย เหมือนเขียนอย่างรีบเร่ง หรือเขียนด้วยความกลัวบางอย่าง แต่กระดาษนั้นสะอาด ไม่เก่าจนเหลืองหรือฉีกขาด เหมือนเพิ่งถูกเขียนไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้ แม่ยกมือขึ้นแตะอกของตัวเองเบาๆ เธอจำได้ดีว่าไม่เคยเห็นกระดาษแผ่นนี้ในบ้าน และไม่มีใครเข้ามาในบ้านนอกจากพวกเขาและตำรวจ แต่ข้อความนี้มาจากใคร หรือจากอะไร ตำรวจถามว่ามีใครเคยอาศัยอยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้หรือไม่ พ่อส่ายหน้า และบอกว่าเป็นบ้านที่เขาดูแลมาอย่างดี ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติใดๆมาก่อน แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับดูแตกต่างออกไป รู้สึกเหมือนบ้านกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างแต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดตำรวจพับกระดาษอย่างระมัดระวังเหมือนกลัวว่ามันอาจเป็นชิ้นส่วนสำคัญของปริศนานี้หนึ่งในตำรวจแนะนำให้ตรวจชั้นล่างอีกครั้งเพื่อดูว่ามีร่องรอยหรือสัญญาณของสิ่งผิดปกติหรือไม่พ่อกับแม่เดินลงบันไดช้าๆบันไดไม้ส่งเสียงเอียดอาดในทุกก้าวเหมือนเสียงเตือนเบาๆจากบ้านที่ยังคงมีบางสิ่งซ่อนอยู่แม่มองไปรอบห้องนั่งเล่นแสงไฟจากโคมบนเพดานดูมัวลง ราวกับแสงนั้นกำลังถูกกลืนโดยความมืดจากมุมห้องเธอรู้สึกได้ถึงความเย็นบางอย่างบริเวณหลังคอเหมือนมีสายลมเย็นมากระทบทั้งที่หน้าต่างปิดแน่นพ่อเดินไปที่ประตูหลังบ้านเขาพยายามเปิดเพื่อตรวจดูว่ามีใครเข้ามาได้หรือไม่บานประตูเปิดออกอย่างช้าๆเสียงไม้เสียดสีกันดังขึ้นเบาๆด้านนอกเงียบสนิทมีเพียงแสงไฟจากเสาไฟถนนส่องเข้ามาเป็นลำพื้นใต้ทางเดินด้านหลังยังคงแห้ง ไม่มีรอยเท้าไม่มีรอยดิน ไม่มีร่องรอยการผ่านเข้าออกของใครแม่รู้สึกสับสนมากขึ้นเรื่อยๆทั้งที่พวกเขาได้ยินเสียง เห็นเงา และสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวบางอย่างแต่ร่องรอยทางกายภาพกลับไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวตำรวจอีกนายเดินสำรวจห้องครัวเขากวาดแสงไฟไปตามมุมและหยุดเมื่อเห็นบางอย่างตรงโต๊ะกลางห้องเป็นถ้วยน้ำที่วางอยู่มีน้ำข้างในลดลงเล็กน้อยเหมือนเพิ่งมีคนหยิบขึ้นดื่มพ่อมองและขมวดคิ้วเขายืนยันชัดเจนว่าไม่มีใครแตะต้องถ้วยนี้มาหลายชั่วโมงแล้วแม่เริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันในอกไม่ใช่ความกลัวแบบรุนแรงแต่เป็นความรู้สึกไม่เข้าใจและไม่สามารถอธิบายได้เหมือนบ้านกำลังพยายามเล่าเรื่องบางอย่างผ่านการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่ไม่มีใครทันสังเกตตำรวจเริ่มตรวจดูห้องต่างๆในชั้นล่างแม่และพ่อยืนฟังเสียงประตูห้องน้ำห้องเก็บของถูกเปิดตรวจทีละห้องแต่ทุกอย่างในบ้านยังคงถูกจัดไว้เหมือนเดิมไม่มีสิ่งใดถูกย้ายไม่มีสิ่งใดถูกแตะต้องยิ่งตรวจความสงสัยก็ยิ่งเพิ่มพ่อมองไปที่มุมห้องรับแขกและสังเกตเห็นบางสิ่งที่ทำให้เขาหยุดหายใจชั่วคราวเป็นกรอบรูปอีกใบหนึ่งที่เคยตั้งอยู่บนชั้นวางตอนนี้มันตั้งอยู่บนพื้นตั้งอยู่เหมือนใครบางคนวางไว้ด้วยมือแม่รีบเดินไปดูรูปในกรอบนั้นเป็นภาพครอบครัวของพวกเขาเมื่อหลายปีก่อนรอยยิ้มของทั้งสองยังคงชัดเจนแต่มีสิ่งที่แปลกออกไปฝุ่นบริเวณพื้นที่ตั้งกรอบรูปเดิมยังอยู่ครบไม่มีรอยฝุ่นหายไปตรงตำแหน่งเดิมแปลว่ากรอบรูปนี้ถูกย้ายเมื่อไม่นานมานี้ตำรวจถามว่าพวกเขาแตะต้องรูปนี้หรือไม่ทั้งพ่อและแม่ส่ายหน้าความเงียบเข้าปกคลุมห้องอีกครั้งเหมือนบ้านกำลังรอเหมือนบางอย่างอยู่ในเงามืดและกำลังเฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหว ตำรวจจุดไฟฉายและส่องไปยังมุมห้องอีกครั้งแสงไฟกระทบผนังแต่เงาของเฟอร์นิเจอร์กลับทอดยาวผิดรูปเล็กน้อยเหมือนเงาไม่สอดคล้องกับวัตถุที่ก่อให้เกิดเงานั้นแม่กอดแขนตัวเองแน่นขึ้นเธอไม่รู้ว่าต้องกลัวสิ่งที่ตาเห็นหรือสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาตำรวจแนะนำให้พักอยู่ในห้องนั่งเล่นเพราะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในบ้านพ่อและแม่จึงนั่งลงบนโซฟาแม่กวาดสายตาไปรอบๆอย่างระแวงแสงไฟที่ส่องลงมากลางห้องทำให้เธอรู้สึกอุ่นขึ้นเล็กน้อยแต่เงาของประตูด้านหลังยังคงขยับเหมือนมีใครยืนอยู่ตรงนั้นพ่อเอนตัวไปกระซิบกับแม่เบาๆเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนบ้านกำลังส่งสัญญาณบางอย่างสัญญาณที่ยังไม่มีใครเข้าใจตำรวจกลับมาจากการตรวจสอบรอบสุดท้ายพวกเขาหยุดยืนตรงหน้าพ่อและแม่สีหน้าของทั้งสองนายเต็มไปด้วยความระมัดระวังเหมือนมีบางอย่างที่พวกเขาเองก็ไม่พร้อมจะบอกทันทีหนึ่งในตำรวจหยิบกระดาษแผ่นเมื่อครู่ขึ้นมาอีกครั้งเขาหยุดก่อนพูดด้วยน้ำเสียงชัดเจนแต่หนักแน่นอย่างประหลาดข้อความนี้ไม่ใช่ของคนในบ้านแม่เบิกตากว้างพ่อจ้องหน้าตำรวจและก่อนที่ใครจะพูดอะไรต่อเสียงหนึ่งดังขึ้นจากชั้นบนดังชัดเจนดังพอให้ทุกคนได้ยินเป็นเสียงของการเคลื่อนไหวเหมือนเสียงคนเดินอย่างช้าๆแต่ที่ทำให้แม่ตัวเย็นวาบคือเสียงนั้นมาจากห้องที่พวกเขาเพิ่งตรวจไปเมื่อครู่และพบว่าไม่มีใครอยู่ตำรวจรีบเงยหน้าขึ้นมองบันไดไฟฉายถูกเปิดอีกครั้งแม่จับมือพ่อแน่นจนรู้สึกเจ็บเสียงนั้นยังคงดังชัดเป็นจังหวะแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงเดินธรรมดามันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังเดินไปที่ขอบบันไดช้ามั่นคงและเหมือนตั้งใจให้พวกเขาได้ยินทุกคนหยุดนิ่งไม่มีใครขยับจนกระทั่งเสียงนั้นหยุดลงกระทันหันตรงปลายบันไดพอดีเสียงลมหายใจของทุกคนในบ้านยังคงหนักอึ้งความเงียบปกคลุมห้องนั่งเล่นเหมือนหมอกหนาทึบแม้เหตุการณ์จะผ่านไปแล้วแต่ความตึงเครียดยังอบอวลอยู่ในอากาศเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินสำรวจรอบบ้านอย่างใจเย็นในขณะที่พ่อกับแม่ยืนอยู่ไม่ไกลมองทุกอย่างด้วยสายตาเต็มไปด้วยความกังวลลูกชายของเขายืนหลบมุมก้มหน้าเหมือนไม่กล้ามองใครตรงๆเสียงเจ้าหน้าที่ผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นเบาๆให้บรรยากาศเริ่มผ่อนคลายลงตอนนี้ทุกอย่างปลอดภัยแล้วคำพูดนั้นทำให้แม่หลับตาช้าๆเหมือนปลดภาระอันหนักออกจากอกพ่อถอนหายใจยาวเหมือนคนเพิ่งรอดจากความกดดันยาวนานเจ้าหน้าที่คนเดิมเดินเข้าใกล้ลูกชายพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มและจริงใจ สิ่งสำคัญในตอนนี้คือการเข้าใจกัน และหาทางแก้ไขร่วมกัน ลูกชายค่อยๆเงยหน้า แววตาไม่เหมือนตอนแรก จากความตึงเครียด เปลี่ยนเป็นความรู้สึกสับสนและอ่อนล้า แม่เดินเข้าไปใกล้ หยุดยืนเพียงหนึ่งก้าวห่าง เธอไม่แตะตัวเขา แต่ความอบอุ่นในน้ำเสียงทำให้ทุกอย่างนุ่มลง แม่อยู่นี่นะ พ่อก็อยู่ เราสามคนยังเป็นครอบครัว ลูกชายสูดลมหายใจ ชา ยาว เหมือนกำลังรวบรวมความกล้า ก่อนจะพูดออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา แต่จริงใจมากกว่าเดิม ผมไม่ต้องการให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก คำพูดนั้นทำให้บ้านทั้งหลังเหมือนกลับมามีอากาศหายใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจพยักหน้า แล้วให้คำแนะนำอย่างมืออาชีพ เกี่ยวกับการปรับความเข้าใจในครอบครัว การจัดการความเครียด และวิธีสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน แสงแดดยามเย็นค่อยๆลอดผ่านหน้าต่าง สาดลงบนพื้นห้อง ให้ความรู้สึกเหมือนจุดเริ่มต้นใหม่ ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นโดยไม่ต้องใช้คำพูดใดมากมาย พ่อเอียงหน้าไปมองลูกชาย ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความห่วงใย เราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน ลูกชายพยักหน้า ชา แน่น เหมือนรับสัญญานั้นด้วยหัวใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมตัวเดินออกจากบ้าน แต่ก่อนจะก้าวพ้นประตู เขาหันกลับมายิ้มให้ครอบครัว พร้อมประโยคสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างดูอบอุ่นมากขึ้น ทุกบ้านมีวันที่ยาก แต่ทุกบ้านก็มีโอกาสเริ่มต้นใหม่เสมอ เมื่อประตูปิดลง บ้านทั้งหลังกลับมาเงียบ แต่เป็นความเงียบที่ผ่อนคลาย ไม่ใช่ความกดดันแบบก่อนหน้า พ่อและแม่หันไปมองลูกชาย ลูกชายก็เงยหน้ามองทั้งสอง สายตาที่แลกกันในวินาทีนั้น เต็มไปด้วยความหมายเกินกว่าคำพูดใดๆ ไม่ใช่วันสิ้นสุดของครอบครัวนี้ แต่เป็นวันแรกของการเริ่มต้นใหม่ ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจมากขึ้น การสื่อสารที่ดีขึ้น และหัวใจที่เปิดกว้างขึ้นของทุกคนในบ้าน